เกิดเหตุการณ์ใหญ่ที่ทำให้ทั่วโลกจับตามอง เมื่อเรือนจำขนาดใหญ่ในกรุงกาฐมาณฑุ ประเทศเนปาลเกิดเหตุคุกแตกนักโทษมากถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คนสามารถแหกคุกออกมาได้พร้อมกัน เหตุการณ์เริ่มต้นจากความวุ่นวายภายในเรือนจำที่บานปลายกลายเป็นการจลาจล นักโทษจำนวนมากร่วมมือกันก่อความไม่สงบ ใช้กำลังจำนวนมากในการทำลายกำแพงเรือนจำ รวมถึงเผาส่วนหนึ่งของอาคารเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจเจ้าหน้าที่รักษาการ ส่งผลให้ระบบรักษาความปลอดภัยล่มอย่างสิ้นเชิง เจ้าหน้าที่หลายคนไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทัน และถูกนักโทษจำนวนมหาศาลเข้ารุมบุก จนต้องถอยออกไปเพื่อรักษาชีวิต การหลบหนีครั้งนี้จึงเกิดขึ้นอย่างเป็นวงกว้างและรวดเร็วเกินคาด รายงานจากเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงระบุว่านักโทษที่แหกคุกไปนั้นมีทั้งคดีเล็กน้อยและคดีร้ายแรง เช่นคดีฆาตกรรมคดีอาชญากรรมข้ามชาติและคดียาเสพติดทำให้ประชาชนในเนปาลตกอยู่ในความหวาดกลัว เนื่องจากไม่รู้ว่านักโทษอันตรายเหล่านี้จะก่อเหตุซ้ำอีกเมื่อไรหรือที่ไหน รัฐบาลเนปาลต้องประกาศภาวะฉุกเฉินทันที พร้อมสั่งระดมกำลังตำรวจและทหารทั่วประเทศออกลาดตระเวน ตรวจเข้มในเขตเมืองและตามเส้นทางคมนาคมสำคัญ มีการตั้งด่านตรวจหลายร้อยแห่งในเวลาอันสั้นเพื่อสกัดกั้นผู้หลบหนี นอกจากนี้ยังขอความร่วมมือจากประชาชนในการแจ้งเบาะแสหากพบเห็นบุคคลต้องสงสัย ขณะเดียวกันประเทศอินเดียซึ่งมีพรมแดนติดกับเนปาลก็ได้รับผลกระทบโดยตรงเช่นกัน เพราะนักโทษจำนวนมากเลือกเส้นทางนี้ในการหลบหนีออกนอกประเทศ เจ้าหน้าที่อินเดียจึงเพิ่มกำลังรักษาความปลอดภัยตามด่านชายแดน และสามารถจับกุมนักโทษได้หลายร้อยรายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง มีรายงานว่านักโทษบางส่วนพยายามปลอมตัวเป็นแรงงานข้ามชาติหรือผู้แสวงบุญเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจสอบ แต่ก็ไม่พ้นสายตาเจ้าหน้าที่ที่เพิ่มความเข้มงวดอย่างหนัก สถานการณ์นี้ยังทำให้เกิดความร่วมมือระหว่างสองประเทศ โดยรัฐบาลอินเดียเตรียมส่งตัวนักโทษที่ถูกจับได้กลับไปยังเนปาล เพื่อช่วยบรรเทาความกดดันที่กำลังทวีความรุนแรง การหลบหนีครั้งใหญ่สร้างแรงกดดันต่อรัฐบาลเนปาลอย่างหนัก หลายฝ่ายตั้งคำถามถึงระบบรักษาความปลอดภัยและการบริหารจัดการเรือนจำว่ามีช่องโหว่อย่างไรจึงปล่อยให้เกิดเหตุการณ์ใหญ่หลวงเช่นนี้ นักวิเคราะห์บางคนมองว่าการที่นักโทษสามารถก่อจลาจลและทำลายกำแพงออกมาได้นั้น แสดงถึงการเตรียมการที่เป็นระบบและอาจมีผู้ช่วยเหลือจากภายนอก อีกทั้งยังสะท้อนถึงปัญหาความแออัดและการคอร์รัปชันภายในเรือนจำที่ถูกวิจารณ์มานาน ในมุมของประชาชนเหตุการณ์นี้สร้างความไม่มั่นคงทางจิตใจอย่างมาก หลายเมืองในเนปาลมีบรรยากาศเงียบเหงา ร้านค้าและโรงเรียนบางแห่งปิดชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย ประชาชนจำนวนไม่น้อยเลือกที่จะอยู่แต่ในบ้านเพื่อลดความเสี่ยงจากอาชญากรที่ยังลอยนวล ขณะที่สื่อท้องถิ่นและสื่อต่างประเทศต่างรายงานข่าวนี้อย่างต่อเนื่อง เพราะเป็นหนึ่งในเหตุแหกคุกครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก แม้จะมีการจับกุมนักโทษคืนได้บางส่วน แต่จำนวนที่ยังหลบหนีอยู่นั้นยังสูงมาก และสร้างความท้าทายต่อการติดตามอย่างยิ่ง ปฏิบัติการค้นหาจึงยังคงดำเนินต่อไปอย่างเข้มข้น และต้องจับตาดูว่ารัฐบาลเนปาลจะสามารถกอบกู้ความเชื่อมั่นและควบคุมสถานการณ์ได้มากน้อยเพียงใดในวันข้างหน้า เพราะหากไม่สำเร็จความปลอดภัยของผู้คนทั้งในประเทศและภูมิภาคอาจตกอยู่ในความเสี่ยงต่อเนื่องอีกยาวนาน